รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งโอกาสต่างๆเนี่ยหายไปเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้เราไปติดตามกันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ นะครับ
ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ด้วยโชคชะตาและฐานะที่ยากจนทำให้ในชีวิตจริงของคุณบุญยืนไม่เป็นอย่างที่คิด
ก็มีลูกสามคน คนโตก็ไปทำงานของเขาเรื่อยไป อีกคนนึงก็นั่นแหละก็ไปเหมือนกันนั่นแหละก็ทำไปไม่ค่อยได้มาหาไม่ค่อยอะไรหรอก คนเล็กก็อยู่กับแม่เนี่ยก็แม่ไปทำบ้านแจ็คสันก็ไป ดุนรถเอามาเข็นปูนเข็นทรายเข็นจ้ะ ล้ม ล้มหัวเข่ากระแทกกระดิน กะคอนกรีต คุณหมอเขาก็ เอ็กซเรย์ หมอนรองกระดูกไม่มี สองข้างเลย แล้วก็หลังกระดูกหลังทรุด ก็เลยเดินไม่ค่อยได้เลยคันนี้
ด้วยเส้นทางชีวิตที่ไม่มีโอกาสได้เลือก ลูกชายจึงต้องออกจากการเรียน เนื่องจากที่บ้านไม่มีเงินส่งและต้องดูแลแม่
ในใจก็อยากจะเรียนต่อครับ แต่ว่าก็ไม่พร้อม ไม่มีค่าเทอมค่ากินครับ แล้วก็เรื่องแม่อีกครับ เดินไม่ได้ครับ แล้วก็ ปวดหลังครับ
ภาพที่คนแถวบ้านเห็นเป็นประจำ คือสรวิทย์ต้องตื่นแต่เช้าไปช่วยงานที่วัดตามพระสงฆ์บิณฑบาตเพื่ออาศัยข้าววัดทานและนำกลับไปให้แม่ แม้ว่าทุกวันนี้สรวิทย์แบ่งเบาภาระของที่บ้าน แต่ปัญหาที่ทั้งคู่เผชิญอยู่นั้น ใช่ว่าจะหมดไปง่ายๆ
เคยคิดว่าทำไมต้องให้เราเป็นแบบนี้ หนูสู้ทุกอย่างงาน อยากไปนะไม่ใช่ไม่อยากไป อยากเดินได้ แต่มันไปไม่ได้
ไปให้กำลังใจพวกเขากันช่วงหน้าครับ เมื่อความโชคร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณบุญยืน เธอล้มป่วยขาดรายได้ ส่งผลให้ลูกชายต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยที่บ้าน หมดโอกาสที่จะเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ ทุกวันนี้สองแม่ลูกช่วยกันทำงานหารายได้เลี้ยงชีพด้วยการรับทำดอกไม้จันทร์และอาศัยข้าววัดประทังชีวิต เมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราว จึงเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจแม่ลูกคู่นี้กันครับ
อ้าว
สวัสดีครับมาทำอะไรแล้วครับ
อ่ะ บุญยืนอยู่ไหมคุณบุญยืน
อ๋อแม่อยู่ทางนู้นแล้ว
เอาเป็นแม่เหรอไปไปหาแม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เป็นยังไงครับตอนนี้
เหนื่อย
เหนื่อย
คลานออกมาจากบ้านเหนื่อยเป็นโรคหอบด้วย
เนี่ย วันนี้บ้านเหรอ
เอาเป็นว่า
จ้ะ
โอ้โหแล้วนอนอยู่ข้างในเนี่ยนะ
จ้ะ
อยู่กับใครอยู่กับสองคน
ก็นี่แหละ
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณบุญยืนและลูกชายมาฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตของพวกเขากันครับ
ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยหรืออยู่กี่คน
สองคนค่ะ
แล้วเมื่อก่อนมีกี่คน
ส สี่คน
ลูกนี่คนสุดท้อง
จ้ะ
ไล่สองคนไปไหนแยกย้ายกันไป
แยกกันไป
ไม่ได้มาเลย
จ้ะ
ไม่ติดต่อไม่อะไรกันเลย
จ้ะ
เหรอ
เขาก็คงมีภาระของเขาแล้วมั้ง
แล้วพ่อเขาไปไหนครับ
พ่อเสีย
เสียไปแล้วนานไหม
จ้ะ
นานไหม
ได้สองปีแล้วมั้ง
แล้วก่อนหน้านี้ที่คุณแม่อยู่ด้วยกันมีอาชีพทำอะไรครับ
ตอนแรกอะที่ยังเดินได้อะ
อ่าอ่า
ก็สร้างมั่ง ก็ ไปทำไร่มั่งอะไรเงี้ย
จากนั้นนานไหมครับถึงได้เป็นอย่างนี้
ได้สองปีแล้วค่ะ ทีแรกก็ล้ม ก็ไปเอ็กซเรย์มาครั้งสุดท้ายหมอนรองกระดูกมันไม่มีทั้งสองข้างแล้วค่ะ แล้วก็หลังกระดูกหลังทรุด
ทุกวันนี้เดินไม่ได้เหรอ
เดินไม่ได้คลานมาเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว เป็นโรคหอบด้วย โรคหืดอะ
คานออกจากห้องเมื่อกี้
จ้ะ
อ่ะพูดถึงห้องแล้วนี่คือคือยังไงเป็นห้อง
เป็นของลูกผู้น้อง อาศัยเขาอยู่ก่อนค่ะ
แล้วหลังนี้คืออยู่ได้เหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้ก็ต้องได้ <laughs> ก็ต้องอยู่
แล้วนอนกันกี่คน
ก็สองคนเนี่ยแหละ
สองคนในห้องนั้นน่ะนะ
จ้ะ
เอาแล้วตอนนี้ ทำงานไม่ได้เลย
ไม่ได้ทำดอกไม้จันทร์อยู่ค่ะ
อ๋อนั่งได้ทำดอกไม้จันทร์
อ๋อ เกสรดอกไม้จันทร์
จ้ะ
แล้วส่งเขายังไงวันเท่าไหร่ดอกดอกไม้จันทร์
บางทีก็ได้ไม่ถึงหกสิบบาท พันดอก
ได้หกสิบบาท
ถึงจะได้เงินสามสิบบาท ร้อยละสามบาท
แล้วเราอ่ะ
ก็มาจากวัดก็ช่วยกันทำ
ไป
ตื่นเช้ามาเราต้องตื่นเช้าไปช่วยพระ ออกไปบิณฑบาตเพื่อจะแลกข้าวมา
ครับ
ให้ดูแลแม่ตอนเช้า
ครับ
แล้วตอนเพลก็ไปตีกลองก็จะได้ข้าวตอนเพลมาอีกมื้อหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
ตอนนี้สรวิทย์ยังเรียนอยู่ปะครับ
ไม่ได้เรียนแล้วครับ ตอนนั้นแม่ก็ ป่วยแล้วทำงานไม่ได้ครับผมก็ทำงานไม่ได้ไม่ ไม่มีตังค์ส่งตัวเองเรียนครับแม่ก็ไม่มีตังค์ให้ผมไปเรียนด้วยครับ
เลยตัดสินใจออกมาดีกว่า
ครับ
อยากจะส่งให้ลูกจบไหม อยากให้ลูกเรียนไหม
ก็พูดกับเขาตรงๆว่ามันไปไม่ไหวแล้ว
สรวิทย์ครับ
ครับ
เสียดายไหม
ก็เสียดายครับ
อยากจะกลับไปเรียนต่อไหม
อยากครับ
แล้ววันวันนี้เรานอกจากวัดแล้วก็อยู่กับแม่แค่นี้ไม่ไปไหนเลย
ใช่ครับ อยากดูแลแม่ครับ เพราะ
อยากอยู่กับแม่
อยากให้เขาไปหาหมอครับ จะได้เดินได้
อืม คิดว่าแม่มีโอกาสกลับมาเดินได้ไหม
ต้อง ต้องมีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมอบเงินให้กับครอบครัวของน้องเสานะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับให้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ครับ คุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะครับที่มีลูกชายคนสุดท้องและก็อยู่ดูแลคุณแม่ ผมถือว่าเป็นความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ ผมว่ามันน่าจะมาจากการเลี้ยงดูแล้วความผูกพันระหว่างแม่กับลูกแม่เขายอมรับว่าสองคนนั้นที่ไปเนี่ยเพราะว่าอันนึงอาจจะไม่ได้ผูกพันมากเขาไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าเขาต้อง
อืม
มีภาระในการที่ต้องออกไปทำงานนู่นทำงานนี่แต่คนเนี้ย เป็นคนที่ที่เลี้ยงดูและอยู่อยู่กับแม่มาตลอด
ผูกพัน
ผูกพันเขาทำให้น้องน้องเสาเนี่ย
อืม
มีความเขาเรียกว่าความเป็นลูกที่เต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูจริงๆ
ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติของลูกที่ดี
ลูกที่ดี
นะครับครอบครัวต่างๆที่มีปัญหาอะไรต่างๆก็สามารถที่จะผ่านไปได้
ก็ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณบุญยืนและลูกชาย ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.